นี่
Yeah.
น่าจะเป็นคนนี้ มือหนึ่งหญิงนะคะ
He was played with Roger Federer a lot.
มานัญชยาใส่ตุ้มหูด้วยนะ <chuckles> เนี่ย <chuckles>
Yep, that's him. Is there one
เป็นนักเทนนิสไทยคนแรกจริงๆอะที่ป้ามาเชียร์ใน
Wawrinka, right?
US Open เพราะตอนพาราดอนป้าไม่ได้อยู่อเมริกา <chuckles>
I think he's playing with American player, but I'm not sure.
For doubles?
No,
Oh, the guy right now.
Yeah.
สวัสดี3กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
Probably is.
น้องที่กำลังซ้อมอยู่เนี่ย เป็นนักเทนนิสไทยมาแข่ง US Open ที่นิวยอร์กอเมริกา
Yeah.
น้องเขาซ้อมอยู่สนาม P4 เป็นคนจังหวัดอะไรเนาะมานัญชยา
Game two. Two leads, 2 games to love. First serve.
เนี่ยหน้าน้องเขา พอน้องเขาแข่งเสร็จป้าจะวิ่งออกไปตรงขอลายเซ็นแต่แฟนวีคปีนี้ไม่มีการที่นักเทนนิสแจกลายเซ็น มันจะมีบางสนามสนามแกรนด์สแตน สนาม P17 อันนั้นค่ะแจกลายเซ็นเขาเปลี่ยนทำไมก็ไม่รู้ พอสักประมาณอีกสักประมาณ6นาที6นาทีที่น้องเขาเลิกซ้อมค่ะ ป้าจะไปดักอยู่ตรงล่าลายเซ็นแล้วจะถามอีกครั้งว่าน้องแข่งวันนี้แข่งวันนี้ใช่ไหม แล้วป้าจะได้ไปรอดูที่สนาม
Yeah.
มีคนไทยบ้างไหมเนี่ย ไม่มีเลย มีป้านั่งอยู่คนเดียวที่เป็นคนไทย ที่ซ้อมให้น้องเขา ป้าดูไม่ออกคนไทยหรือเปล่านั่นน่ะ ที่เป็นคู่ซ้อมค่ะ
I think he's probably someone who could make it to the quarterfinals.
เพราะอย่าง
Is he in his late 30s?
มีอยู่ปีหนึ่งป้าเดินไปด้านหลังสนามนู้นนะ ผู้ชายผิวดำคนหนึ่งเขาเดิน
I think it's mid
ผ่านมาป้าก็เลยคุยกับเขา เขาเป็นคู่ซ้อมของวิลเลียมวีนัสวิลเลียมอะ พอตอนหลังไปเป็นคู่ซ้อมของ
On the other side.
โอซาก้าหรือเปล่าไม่รู้ป้าจำไม่ได้
Yeah. You can walk right across.
แต่ปีนี้นาดาลไม่มานะคะ นาดาลบาดเจ็บ โจโควิกมา
Design here.
รู้สึกวันนี้โจโควิกไม่ได้ซ้อม
15-40.
อุ้ยคู่ซ้อมเขาสองคนนะ นั่นอีกคนนึง นี่อีกคนนึง
Beautiful day for them to play.
สวัสดีสี่กำลังใจนะคะ ที่มาดูมนัญชยาซ้อม มาให้กำลังใจมนัญชยา
30-40.
Like his backhand floats.
แฟนวีคมีถึงพรุ่งนี้ คือให้เข้าชมฟรี แต่อาเธอร์อาเช่เฉพาะแฟนนะคะ ถึงจะเข้าได้ นั่นเป็น indoor ใหญ่อาเธอร์อาเช่พิธีเปิดวันจันทร์ที่จะถึงนี้ แล้วก็พิธีเปิดพิธีปิดจะอยู่ในอาเธอร์อาเช่นั่นค่ะ เป็น stadium ใหญ่
Game two.